ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้นิชาจะมา พามาชม ไม้ฝาสักที่รีดเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้านะ อันนี้อ่าพี่เขาสั่งไว้นะคะ อยู่ประมาณห้ายกนะคะ ลูกค้าห้ายกนิดๆนะคะ ก็อันนี้เรารีดเสร็จแล้ว น่าจะอยู่ที่หน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ดนะคะ ลูกค้านะ วันนี้เรารีดเสร็จแล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวก็ทำการมัดแล้วก็เช็คนะคะ เช็ค อันนี้คือโรง เอ่อทำบานนะคะทำบานแล้วก็โรงรีดของเรานะคะ ลูกค้านะ นะคะ โรงทำบานนี่นะคะ เครื่องมือนะคะ เครื่องมือหนูอย่าจับนะ เครื่องมือปรับใสทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ นี่นะคะ เครื่องมือทำบานนะคะ นี่นะคะ ทุกอย่างของช่างเขานะคะ แล้วก็ วันนี้บานนะคะ ที่ลูกค้าสั่งคือ สี่สิบ สี่สิบคูณร้อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราทำอยู่แค่อาทิตย์เดียวนะคะ ลูกค้านะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า อ่า ซึ่ง บานทำจากไม้เก่านะคะ ลูกค้านะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ และอันนี้เราขัด ขัดพร้อมขัดให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าสั่งอยู่ที่ เอ่อ สามสิบบานนะคะ ลูกค้านะคะ ชุดนี้นะคะ สามสิบบานแล้วก็ เอ่อ เสร็จหมดแล้ว ชุดนี้ สี่สิบคูณร้อย ราคาจะอยู่ที่ เอ่อ บานละพันนะคะ ลูกค้า แต่พอดีลูกค้าสั่งอยู่ที่ สามสิบบานนะคะ นิชาเลยลดให้เหลือ บานละแปดร้อยนะคะ ลูกค้านะคะ นี่นะคะ เต้าเป็นไม้แผ่นเดียวสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านะ ทำ อ่า ลายนะคะ สองชั้นนะคะ ลูกค้านะ สวยๆอย่างนี้ เดี๋ยวนิชาจะพาไปชม อ่า เอ่อ อันนี้จะเป็นไม้นะคะ ไม้ที่เราขนมาทำบานนะคะ ลูกค้านะ ไม้สักนะคะ ขนมาทำบานให้ลูกค้านะคะ
อันนี้อันนี้เขาเอาเท่าไหร่นะ อันนี้เขาเอาเท่าไหร่นะ โอ้โห
อันนี้ก็ อันนี้ก็นี่นะคะ บานนะคะ สามสิบบานเสร็จแล้วนะคะ ลูกค้านะ นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ สีสันเป็นไงคะ สีเหลืองสวยงามอย่างนี้นะคะ ช่างเราทำแบบ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เนียนๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ อืม บานเก่าเป็นไงคะ สวยงามนะคะ ลูกค้านะ ไม่ว่าจะ อ้วนตัวยกนี่ให้เขาหน่อยสิ เออ อ่ะพอแล้วค่ะ นี่นะคะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้ว เออ พอแล้วค่ะ
สวยทั้งนั้นแหละ
นี่ สวยๆทุกบานเลยนะคะ เห็นไหมคะ ช่างของเราฝีมือเนียบมากๆเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ แต่
ลองสั่งเลยเยอะครับ
นะ
อ๋อ อันนี้เราจะทำ รู้สึกว่าเราจะทำชั้นเดียวนะคะ ลูกค้า ไม่ใช่สองชั้นนะคะ
ไม่
อันนี้พี่เขาสั่งชั้นเดียว
ไม่ต้องกลัวงานตีเสา
เราทำชั้นเดียวนะคะ
ทำมาถึงนี้แล้วไม่ต้องกลัวงานตีเสา
ชุดนี้เราทำเต้าตรงเนี้ยชั้นเดียวนะคะ เพราะว่าพี่เขากลัวจะหักเนาะ
นอกจากสั่งผิด
นี่นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ
แต่แล้วเย็น เจ๊ตุ่มสั่งเอาไปลงบางนา
สามสิบบานนะคะ สวยๆนะคะ
วงกบให้เราทำ
สามสิบบานเลยนะคะลูกค้า
บานให้ช่างปุ๊ทำ
ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งทำบานได้นะคะ
ก็ไอเอาไอ
ลูกค้านะ
เอาวงกบมาคนละชุดอ่ะ
สั่งทำบานได้สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า
หลังนึงอ่ะตกไอ
อ่าโทรหานิชาได้
ตกไอ
ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์เจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
ห้าบานนึงสองสามแสนนะ
นะคะ ลูกค้านะคะ
ตีพื้นหมดเลย
ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ผลสุดท้ายไป